สวัสดีครับสวัสดีครับช่องพิเชษ Official ครับผมวันนี้
ใจ ซ่อมแซมให้ ทุกอย่า
ผมจะพาไปน้องมาชม
ง
คณะหนึ่งนะครับผมเพิ่งตั้งใหม่นะครับเป็นคณะ
แต่ แพ้ใจจาง หมดรักมา
ขวัญใจเพชรบุงลิงนะครับ
เจ้าก็ลา จากไป
พระเอกเข้าไหมพี่น้อง
ทิ้งอายให้มองแต่เพื่อน้องก็ต้องทนให้ได้
นางเอกฟันข้างๆกัน
เป็นคู่หมดความหมาย หาใจกอดความตรอมตรอม
<laughs>
จนพ่อลมมันอกตรมคมคืนจนพ่อลมมันอกตรมคมคืนฟื้นยิ้มทรงเจ้าและใจเบาบ่ไหว ต่อนี้กลายเป็นอายต้องเงา เรื่องราวเก่าๆยังเฝ้าคอยตามยามใจ ช่วยเขาเยียวยาแต่รักษาตัวเองบ่ได้ ยามเจ็บวิ่งชนหัวใจสุดวิสัย รบลอยความจำจะจกดักกล้วย กล้วยเสียว คำเอ้ยลาที่ไปรักษาบ่ได้หน่อใจพี่คำเอ้ยลาที่ไปรักษาบ่ได้หน่อใจพี่แพ้เป็นเธอนี่บ่มีมือลมหายเจ้าที่ไม้ไปกลางให้แก้มกาป่าใช้ไว้อยู่กลางหน้าแก้มไก่เสียใจตั้งเอาที่ใจเบาต่อไป
นกกระจอกต้นตัว
เอารักมาให้เหมือนพาหัวใจมาเจ็บเขาก็เมื่อยแต่ไม่มีทางเย็บแผลใจที่วันสลาย หมดแล้วความหวังหมดพลังแรงใจแล้วอายหมดค่าแล้วยาทำใจที่แท้เพียงอายฝัน ไกลลมลม ความตรมความซึมความเศร้า ความตรมความซึมความเศร้า เจ็บเหงากระทนไว้กับปีความหวังดียังมีต่อเจ้า คือเก่าบ่ลดเลื่อนเหมือนทุกสิ่งคือเดิมทุกอย่างเรื่องทุกสิ่งคือเดิมทุกอย่างคอยตอบถึงเพลงมาเลยฝรั่งเลยใจช่วย แรงใจ ช่วย
ลงเพลงไหนวะ
คอยเป็นร้องเพลงแต่เหี้ย แม่คอยร้องผิดเพลง
ไอ้รักไอ้แล้วยังไปร้องเพลงผิดเพลงอยู่
ขอโทษค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละเรื่องมันลบลิขสิทธิ์
เพื่อ
ขึ้นมาหนึ่งโลกกันหนึ่งมาเนี่ยไปบ่
มาอำลาพระจากด้วยผลงานเพลงนี้
ทอดอายนะเด้อ
มาลองคู่กันเน่า
มืออื่นพอกันไหมนะคะพี่น้องค่ะเนาะ พรุ่งนี้เราจะมาในตรีมอะไรรอลุ้นเอาละกัน
สูๆฟังอันนั้นฟังดีๆ คนขับรถไหม เปิดหนังโปแห้งๆ
เออ
อุ้ยไอายปิดบลูทูธในเด้อไอาย
แม่ อัน
นะคะ
เราแต่งหน้าเราอันแม่นก็ข่อยอีกเหรอ
กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุคนนะคะขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง ขอบคุณกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องเด้อเมื่อนี้ ทีมงานขวัญใจเพชรบุงลิงขอลาพี่ลาน้องพอกันไหมมืออื่นนะพี่น้องเด้อ
ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายว่าไอ้ลาก่อน
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากแม่แรงด้วยนะครับผม
ลา ก่อนลา
สำหรับ
ลาก่อน
ไล่ขวัญใจเพชรบุ้งลิงมือนี้นะครับผม
บ่ลา ดอกบ้านก่อน อายสิย้อนกลับคืนมา อายห่างเจ้าเพียงแต่กาย
ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผมที่เขามารับชมในคลิปนี้นะครับขอพี่น้อง
ส่วนหัวใจ ยังอยู่ดอกนา
สุขภาพร่างกายแข็งแรงรับร่ำรวยๆสุขุสุขคนครับพบกันคลิปต่อไปเด้อนะครับผมพี่น้อง
ฝันใจของหนุ่มบ้านนาจะได้โซกาเล่นหาคน
บ๊ายบาย
ดี
คำมันสัญญาบ่ลืมดอกนาบ่ลืมบ่ลืม
ต่อเสียงรอกับผมอีกพี่น้อง <laughs>
บ่ลืมบ่ลืมบ่ลืมบ่ล
บ่ลืมืรถรักที่แสนมือ
ม